Good morning students สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับ Teacher อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ Teacher จะพาเด็กๆ ไปเรียนวิชาภาษาไทย ระดับชั้น Nursery ในหัวข้อเรื่อง เรียนรู้พยัญชนะ ปอปา และผอผึ้งค่ะ Are you ready? เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ว้าว เด็กๆดูสิคะว่ามีตัวอะไรเอ่ย อยู่ใต้น้ำ ใช่แล้วค่ะ มันคือเจ้าปลาน้อยน่ารักนั่นเอง เด็กๆ คะ ปลาภาษาอังกฤษเรียกว่า fish. Again please. Fish. ปลานั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตพยัญชนะปอปาปอข้างๆนะคะ ลักษณะคล้ายบอใบไม้แต่มีหางยาวค่ะ วิธีการอ่าน ปอปาปอ ปอปา อ่านว่าปอ Again please. ปอปา อ่านว่าปอค่ะเด็กๆ คำคล้องจอง ปลอปาปอ ปอปาตาใส ว่ายน้ำไปมา ใช้ครีบนำพา แทนแขนขาเอ้ย เรามาดูวิธีการเขียนปอปาปอที่ถูกต้องกันนะคะเด็กๆ เราจะเริ่มจากการเขียนหัวกลมๆ หรือว่าเขียนวงกลมก่อนนะคะ แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ ชืบ จากนั้นลากเส้นตรงลงมา แล้วโค้งนะคะไปทางขวา จากนั้นลากเส้นยาวตรงขึ้นไป แบบนี้นะคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ เอ๊ะ ตัวต่อไปเด็กๆลองสังเกตสิคะ มีตัวอะไรบินอยู่นะ ใช่แล้วค่ะ มันคือเจ้าผึ้งน้อยน่ารักนั่นเอง ผึ้งภาษาอังกฤษเรียกว่า bee. Again please. Bee. ผึ้งนั่นเองค่ะ พยัญชนะ ผอผึ้งผอ เด็กๆลองสังเกตและจดจำกันให้ดีๆนะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ วิธีการอ่าน ผอผึ้งผอ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ Again please. ผอผึ้ง อ่านว่าผอ เด็กๆลองฝึกอ่านกันดูนะคะ คำคล้องจอง ผอผึ้งผอ ผอผึ้งช่วยกัน ขยันทำงาน ไม่มีเกียจคร้าน หาน้ำหวานเอ่ย เด็กๆลองฝึกท่องตามกันนะ เรามาดูวิธีการเขียนผอผึ้งผอที่ถูกต้องกันนะคะ เด็กๆเริ่มจากการเขียนหัวกลมก่อนเลย จากนั้นขีดเส้นตรงลงมา เฉียงขึ้นไปทางขวา จากนั้นเฉียงลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วขีดเส้นตรงขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะจำกันได้ไหมเอ่ย วันนี้ teacher มีเกมทบทวนพยัญชนะ ปอปาและผอผึ้งมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลย เด็กๆลองสังเกตรูปภาพที่อยู่บนพยัญชนะนะคะ คือรูปอะไรคะ รูปเจ้าปลาน้อยใช่ไหมเอ่ย ให้เด็กๆค่ะ ตามหาพยัญชนะปอปาปอ แล้วใช้นิ้วจิ้มที่หน้าจอได้เลยนะ เจอหรือยังคะ ตอกติ๊กตอก แทเดน นี่เลย พยัญชนะปอปาปอนั่นเองค่ะ รูปภาพต่อมาค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ว่าคือรูปภาพอะไร เจ้าผึ้งน้อยใช่ไหมคะ เด็กๆตามหาพยัญชนะผอผึ้งผอให้ teacher หน่อยสิคะ เอ๊ะอยู่ไหนเอ่ย ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกทะเดน อยู่ตรงกลางนี่เอง พยัญชนะผอผึ้งผอ ไหนใครตอบถูกทุกข้อเลย เก่งมากๆเลยค่ะ teacher มีแบบฝึกหัดในสมุดสีแดง วิชาภาษาไทยมาฝากเด็กๆนะคะ วันนี้ให้เด็กๆระบายสีพยัญชนะปอปาและผอผึ้ง พร้อมทั้งระบายสีรูปภาพปลาและผึ้งให้สวยงามนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปมาให้ teacher ดูบ้างนะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพ และทบทวนเนื้อหาการเรียนด้วยนะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ